มาที่ข่าวแรกก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนไทยเนี่ยเราอาจจะคิดว่าจะต้องผอมๆ slim slim ถึงจะเรียกว่าสวยใช่ไหมครับแต่ว่าทางฝั่งอินเดียเขานะครับหนังบอลิวูดต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยต้องแบบว่ามีหุ่นแบบอวบๆนิดนึง
แน่นอนระบำแบบมีเห็นหน้าท้องยุยๆ
นะครับ หน้าท้องอะไรอย่างงี้นะครับก็เลยเหมาะมากๆครับกับคุณแอนมิตรชัยตอนนี้เธอบอกว่าเธอภูมิใจกับหุ่นของเธอมากเลยครับ ด้วยหุ่นที่อวบอันนะครับทำให้ถูกใจสายตาคนในวงการบอลลีวูดอย่างแอนมิตรชัยนะครับนักแสดงลิเกคนสวยของเราเนี่ยก็ได้บอกว่าถึงใครอาจจะมองว่าเธอเนี่ยดูอ้วนแต่ว่าเจ้าตัวกลับภูมิใจเพราะว่าสำหรับการทำงานของเธอแล้วนะครับมันเป็นที่ยอมรับในระดับอินเตอร์มากขึ้นและก็ไม่เคยมองเห็นว่ารูปร่างของเธอเนี่ยเป็นปัญหาเลยครับ
ก็รู้สึกดีนะเพราะว่าผู้หญิงก็ต้องมี shape ใช่ไหมมันจะมาเป็นไม้กระดานหน้าหลังมันก็คือสำหรับตัวแอนเองเนี่ยแอนก็จะมองจริงๆแอนเป็นคนชอบผู้หญิงที่ มองแล้วรู้สึกแบบหุ่นอ่ะเหมือนบิยอนเซ่แบบนี้ แล้วก็ หลายๆคนอย่างชากิร่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแอนก็จะมองรู้สึกว่าผู้หญิงสไตล์นี้เป็นผู้หญิงเซ็กซี่ซึ่งคนอินเดียก็จะมองแบบนี้เหมือนกันตอนแรกๆที่เราไปเราก็เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ดาราอินเดียเนี่ยเขาก็สวยเป็นลูกครึ่งกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะรับอะไรที่เป็น international ซึ่งมันก็จะทำให้เราก็ไม่ได้แบบปรับตัวยากนักอะไรเงี้ยแล้วอย่างเวลาถ่ายทำหรืออะไรเขาก็จะไม่ได้มาเน้นว่าเราจะต้องผอมมากงานมองว่าจริงๆมันเป็นเสน่ห์นะของแต่ละชนชาติของแต่ละวัฒนธรรม มันก็ไม่ได้ใช่เพราะว่าอย่างแอนเนี่ย ก็จะมีคิวทุกอย่างถูกล็อกไว้หมดว่าเราจะต้องมีการซ้อมร้องเพลงมี train มีฟิตเนสมีการออกมีการไปเต้นไป dance ไปอะไรทุกอย่างก็จะถูกควบคุมเหมือนกันค่ะ มันก็ไม่เชิงเพราะว่าบางทีมันก็ขึ้นขึ้นลงลงก็แล้วแต่ค่ะอย่างบางทีที่แอนบอกว่ากลับมาไทยบางทีเราก็มีแบบปล่อยตัวปล่อยใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างถ้าพอช่วงที่จะมีโปรเจกต์หรืออะไรมันก็ต้องฟิตนิดนึงอะค่ะ
แต่ว่าความจริงนะผู้หญิงอวบๆนิดนึงก็น่ารักดีนะความจริงอ่ะ
ก็ไม่บางคนคือชอบว่าตัวเองว่าอ้วนเราดูเรายังบอกว่าเธอไม่อ้วนนะคะ
เออ เออ ใช่
อย่าให้เหมือนกับว่าแบบหรือว่าอะไรที่เขาได้ทำการรีทัชตกแต่งเนี่ยมาสร้างบรรทัดฐานอย่างนั้นกับคุณนะ
เออ ใช่แล้วนะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยควรจะมีน้ำมีนวลนิดนึงนะครับก็น่ารักดีนะครับ